สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกันใหม่นะครับกับที่สวนผู้พันนะครับสุพรรณบุรีครับวันนี้ต้นพาเพื่อนๆมาชมไม้ชนิดหนึ่ง ไม้เศรษฐกิจนะฮะเขาชื่อว่า มะฮอกกานีนะครับไม้มะฮอกกานีเป็นไม้ ต่างแดนนะฮะไม้เมืองนอกนะครับฟังจากชื่อก็รู้แล้วมะฮอกกานี นะฮะ มะฮอกกานีเนี่ยที่สวนของต้นเนี่ย นะฮะที่มีอายุประมาณเจ็ดปีเนี่ยต้นปลูกไปประมาณยี่สิบ ถึงสามสิบต้นนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบต้นแล้วก็มาปลูกใหม่นะครับที่มีอายุประมาณสองปี อยู่อีกประมาณห้าสิบกว่าต้นนะครับเดี๋ยวต้นจะพาไปดู ต้นที่มีอายุ สองปีแล้วก็มาเปรียบเทียบกับที่มีอายุเจ็ดปีกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับต้นมะฮอกกานีกันดีกว่ากับที่สวนผู้พันนะครับ ครับต้นมะฮอกกานีนะครับข้อดีของเขาเลยนะครับเขาจะเป็นไม้ ตรงนะฮะตรงเปานะครับ นะฮะแล้วก็ เป็นไม้เนื้ออ่อน กลางๆนะครับไม่อ่อนมากนะครับเหมาะสำหรับทำเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะฮะโต๊ะตู้เตียงไม้กระดานโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยโอ้โหไม้เขาสวยมากนะครับเนื้อไม้เขาเนี่ยเป็นสี เหลืองส้มๆลายสวยครับเพชรหมูไม่แพ้พวกพยุงเลยนะครับ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยจะเป็นราคา ที่มีมูลค่า ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเนื้อไม้ของเขานะฮะจะเทียบได้กับพวกไม้ประดู่นะฮะไม้เต็งไม้ลังเนี่ยราคาพอๆกันเลยนะฮะกับมะฮอกกานีนะครับ แล้วก็ เปลือกของเขาเนี่ย พวกเปลือกพวกเขาเนี่ยเอาไปทำเป็นยาได้นะ นะอันนี้คือข้อดีของเขา ต้นมาพูดเรื่องข้อเสียบ้างดีกว่าสลับกันไปนะครับข้อเสียข้อเสียของเขาเนี่ย เนี่ยเนี่ยต้นให้ดูนี่ดูระบบรากของเขานะฮะนี่คือมะฮอกกานีอายุเจ็ดปีนะฮะดูระบบรากของเขา รากของเขาจะจะ โปนออกมานะฮะโปนขึ้นมาบนผิวดินนะฮะ อย่างเงี้ยไม่เหมาะสำหรับปลูกชิดตัวบ้านเลยนะครับเพราะว่า พังแน่ฮะบ้านที่เป็นปูนนะฮะโดนรากของเขาเนี่ยรากเขาใหญ่มากนี่ขนาดมะฮอกกานีอายุแค่เจ็ดปีนะครับ แค่เจ็ดปีเท่านั้นดูระบบรากของเขา นะครับ นี่ระบบรากของเขา นะฮะนี่รากดูรากของเขา เนี่ยไกลเลยเห็นไหม แล้วยิ่งปลูกริมกำแพงเนี่ยกำแพงปูนเนี่ยเรียบร้อย นะฮะนี่ฮะ ระบบรากของเขา มาพอเราฟังข้อเสียเรื่องระบบรากของเขาแล้วนะครับ มาฟังข้อดีของเขาเลยนะฮะเกี่ยวกับรากของเขานะฮะมันก็เป็นข้อดีอีกอย่างนึงนะครับถ้าเกิดรากเขาเป็นลักษณะเนี้ย เห็นไหมฮะรากเขาใหญ่โตคุมหน้าดินนะฮะอย่างเงี้ย เขา โอ้เป็นไปได้ยากนะครับที่ จะโค่นเองนะฮะโดนฝนโดนอะไรพวกนี้ลมลมพัดเงี้ยเขาโค่นยากมากเลยนะครับเพราะดูระบบรากเขาเนี่ย แข็งแรงมากนะฮะ เนี่ย นี่ เห็นไหมฮะ ผิวก็สวยนะฮะ ตัวนี้รากก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะรากก็ใหญ่ เจ็ดปีเท่านั้นนะฮะนี่อายุเจ็ดปีไซส์ ไซส์ประมาณนี้นะฮะ ไซส์หน้าห้านะฮะหน้าห้าโถแค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้ว กับมะฮอกกานีเจ็ดปีเนี่ยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ต้นของเขานี่ตรงเลยเห็นไหม ตรงเลยฮะเจ็ดปีต้นนี้ สิบกว่าเมตรฮะ สิบกว่าเมตรเกือบเกือบสิบห้าเมตรนะฮะ แต่มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งฮะต้นที่เขาปลูกแยกไว้ผมปลูกปลูกแยกไว้เลยต้นนั้นนะยี่สิบกว่าเมตรเดี๋ยวผมพาไปดูต้นนั้นใหญ่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในสวนเลย เดี๋ยวผมมาพูดเรื่องข้อเสียของเขาอีกเรื่องหนึ่งนะครับข้อเสียของเขาอีกเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ของเขาเขาจะเป็น ฝัก ลูกใหญ่มากเลยนะฮะ ลูกคล้ายๆตอร์ปิโดเลยโอ้โหลูกใหญ่กว่ากำมืออีกนะฮะเวลาเขาตกใส่หัวคนเนี่ยอันตรายมากปลูกใกล้ๆบ้านนี่คือตกใส่หลังคาบ้านนี่มีสิทธิ์หลังคา ชำรุดเสียหายได้เลยนะครับ นู่นฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะเมล็ดของเขาเขาจะเป็น รูปทรงคล้ายๆลูกมะพร้าวแต่เล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่โตที่สุดใหญ่ที่สุดในสวนนะครับต้นมะฮอกกานี นะฮะตรงนี้เขาอาจจะได้แดดแล้วก็ดินตรงนี้อาจจะเป็นดินดีนะฮะ ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยครับต้นมะฮอกกานีเนี่ย เวลาเขา จะ ผลัดใบเนี่ย เขาจะ ใบเขาเนี่ยจะสวยงามมากเลยนะครับเขาจะออกเป็นใบเหลืองฮะพอใบเหลืองเสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็นใบส้มส้มส้มแดงๆนะครับแล้วก็ค่อยๆร่วงนะฮะร่วงจนเกือบหมดต้นเลยนะครับแล้วก็ ประมาณอาทิตย์เดียวอาทิตย์กว่าๆเนี่ยเขาก็จะแทงยอดใหม่ทั้งต้นเลยนะฮะแต่ใบยอดใหม่นี่เร็วมากนะฮะ ข้อดีอีกอย่างของเขานะครับเป็นไม้ที่โตไวมากนะครับ จัดว่าเป็นไม้ป่าที่โตไว พอๆกับต้นสักเลยนะครับ ฮะแข่งกันได้เลยนะครับต้นสัก เนี่ย ต้นนี้ก็ใหญ่ ต้นนี้ก็ใหญ่ ตรงเป่าขึ้นไปเลย ถ้าเขาแตกกิ่งข้างๆเงี้ยเราไม่ชอบ แล้วก็ออกได้นะฮะบนยอดถ้ามีเวลา เรามีเลื่อย มีที่ตัด กิ่งนะฮะถ้าเราไม่ชอบให้มันเป็นแตกกิ่ง เป็นง่ามแล้วก็ตัดทิ้งให้เขา เป็นลำตรงขึ้นไปนะฮะ ต้นนี้จริงๆอ่ะผมไม่ทราบว่า ตั้งแต่ตอนตอนเล็กๆเขาอาจจะโดนด้วงนะฮะด้วงกัดยอดนะฮะเขาเลยทำการ แตกใหม่ เป็นสามแยกเป็นสามง่ามเลยเห็นไหม ธรรมชาติเขารังสรรค์ไว้ให้แล้วนะครับ และนี่ก็คือ ต้นที่มีอายุสองปีนะครับมะฮอกกานีสองปีของเรา เห็นไหมฮะ นี่ขนาดแค่สองปีเลยดูลำต้นเขาดิ ไม่มีกิ่งแขนงเลยนะฮะตรงเป่ามาเลยนะฮะเดี๋ยว หลังจากนี้ไปเดี๋ยว ขึ้นปีที่สามขึ้นปีที่สี่เนี่ยเขาจะโตเร็วมากเลย นะครับ นี่ สองปีนี้ร่วมประมาณเกือบสามเมตรแล้วนะครับ สองเมตรครึ่ง สองเมตร แปดสิบสามเมตรได้หมดแล้วนะโหตัวนี้สามเมตรกว่า ตัวนี้สามเมตรกว่า ยอดอยู่นู่น ฮะ ยอดอยู่นู่น โอ้สองปี ฮะ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับของต้นมะฮอกกานีนะฮะ ต้นที่มีอายุน้อยๆเนี่ย ด้วงเขาชอบกินกินเนื้อไม้ของเขานะฮะเพราะว่าเนื้อไม้ของเขาของเขาเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะอ่อนอ่อนกลางๆนะฮะและยิ่งถ้าเกิดเขามีอายุน้อยๆเนี่ย ของโปรดด้วงเลยนะฮะแนะนำนะฮะถ้าเกิดจะปลูกเนี่ยแนะนำไม่ให้ปลูกเป็นเชิงเดี่ยวนะฮะปลูกผสมผสานนะครับ ปลูกคะ กับ ไม้ป่าชนิดอื่นนะฮะ ตรงตรงมากอายุสองปีเอง สองปี อันนี้เห็นไหม อันนี้น่าจะเกิดจาก ด้วงกินยอดนะฮะ พอยอดเขาหักเนี่ย เขาก็จะแตกใหม่สองอันเดี๋ยวผมจะ เอาไว้แค่อันเดียว เพื่อให้เขาเป็น เพื่อให้เขาไม่ได้เป็นง่ามนะฮะให้เขาตรงขึ้นไปนะครับ อ่ะตกเลยนะผมไม่ได้เตรียมกรรไกรมา เนี่ย ลิดใบบ้างก็ได้ ผมเคยลิดใบนะลิดใบแล้วเวลาเขาแตกใหม่เนี่ยเขาแตกทีโอ้โหห้าสิบหกสิบเซนเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมช่อเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือที่เขาแตกใหม่ แล้วขึ้นไปใหม่เนี่ย นี่ครับต้นนี้ก็สองปีเหมือนกันนะครับเราปลูกริมที่ไว้ นะฮะสลับกับสักนะครับ ครับให้ดูสองปีฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ สามเมตรกว่าแล้วนะฮะ สามเมตรกว่าแล้ว ต้นนี้ก็สองปีเช่นเดียวกันนะครับปลูกริมที่นะฮะเราเว้นจาก ริมที่ไว้สองเมตรนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับ ข้อดีและข้อเสียของเจ้าต้นมะฮอกกานีนะครับที่วันนี้ต้นนำความรู้ไม่มากก็น้อยมาแบ่งเพื่อนๆ ได้ชมได้ฟังกันนะครับ ถ้าต้นมีเวลานะครับต้นก็จะมานำเสนอ ไม้เศรษฐกิจนะครับไม้ป่าชนิดอื่นๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ